สามเหตุผลหลักๆที่ทำให้ลูกชิ้นปลานายใบ้เป็นที่ยอมรับกับลูกค้าทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะ ยิ้มก็จะมายกตัวอย่าง สาม หัวใจหลักๆสำคัญ ที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวนายใบ้นะคะ เป็นที่ยอมรับและก็สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่เข้ามาทานที่ร้านเรานะคะ ตั้งแต่ยิ้มทำธุรกิจกับเฮียมา สิบหก ปีนะคะ การพัฒนาเรื่องของวัตถุดิบเป็นสิ่งที่ยิ้มเห็นได้ชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกวัตถุดิบ หัวใจสำคัญเลยที่ทำให้ลูกชิ้นอร่อยก็คือคุณภาพของปลาที่เราเอามาใช้นะคะ เพราะปลาที่นำมาใช้ผลิตลูกชิ้นนะคะ ก็จะมีหลายเกรดมากๆ แต่สิ่งที่ยิ้มเห็นได้ชัดเจนสำหรับการทำวัตถุดิบของเฮียนะคะ ก็จะเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดสำหรับการผลิตลูกชิ้นเอาออกมาสู่หน้าร้านหรือว่าออกมาสู่สาขาต่างๆนะคะ นี่คือเหตุผลแรกนะคะ ที่ทำให้ร้านเรานะคะยังเป็นที่ยอมรับแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า ส่วนปัจจัยที่สองนะคะ คือรสชาตินะคะ รสชาติที่คงมาตรฐานนะคะ แล้วก็รสชาติที่เหมือนกันทุกครั้งที่ลูกค้าที่เข้ามาทานค่ะ การควบคุมรสชาติก็คือมาจากซอสสำเร็จต่างๆของที่ร้านของเรานะคะ ส่วนปัจจัยสำคัญอีกข้อหนึ่งคือการใส่ใจในด้านบริการและความสะอาด ที่ทำให้ลูกค้ามั่นใจว่าเวลามาทานก๋วยเตี๋ยวนายใบ้ได้รับความปลอดภัยในด้านความสะอาดและการบริการนั่นเองค่ะสำหรับพี่ๆนะคะที่อยากจะเปิดธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ สนใจอยากจะมีสูตรหรือไม่มีสูตรนะคะ หรือสนใจวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกับยิ้มได้นะคะ ตัวยิ้มเองก็มีหลายสาขาแล้วก็มีการส่งวัตถุดิบทั่วประเทศนะคะสำหรับพี่ๆที่อยากเปิดร้านแต่ไม่มีสูตร แต่ว่าหรืออยากหาวัตถุดิบลูกชิ้นปลาที่เป็นลูกชิ้นปลาเกรดดีนะคะ แล้วก็เกรด เอ นะคะ ที่มั่นใจว่าอร่อยแน่นอนจากการขายของยิ้มนะคะ ที่ออกมาสู่พี่ๆได้เห็นว่าเออลูกค้ายอมรับกับวัตถุดิบของเรานะคะ แล้วก็เปิดร้านขึ้นมาเราเลือกวัตถุดิบที่ดีนะคะ เชื่อยิ้มว่าลูกค้ามั่นใจ
และยังคงเหนียวแน่นกับร้านเราแน่นอนนะคะ ความใส่ใจในทุกๆอย่างนะคะ ลูกค้าจะสัมผัสได้แน่นอนสำหรับยิ้มนะคะ วันนี้ก็เอาหัวข้อปัจจัยหลักๆนะคะ ในการทำให้ร้านเรายั่งยืนแล้วก็มั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกวัตถุดิบที่ดีนะคะ การใส่ใจเรื่องมาตรฐานของรสชาติ และการบริการด้านความสะอาด และการบริการด้านการต้อนรับนะคะ วันนี้ก็ใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ หรือว่าใครอยากให้ยิ้มทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ วันนี้ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนแล้วก็ขอให้ธุรกิจของทุกคนยั่งยืนนะคะ